じゃあ、すぐに片付けさせてもらうとするよ。
ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุ้ย Channel นะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Black Clover M นะครับผมสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับว่า 3 เหตุผลที่เพื่อนๆเนี่ยควรจะเปิดหาตัวไลอามีเหตุผลอะไรบ้างนะครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยอย่างที่ทุกคนทราบดีกันนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมได้อัปเดตระบบกาชามาทั้งหมด 3 ตู้เป็นตู้ใหม่นะแต่ 2 ตู้เป็นตัวละครใหม่อีกตู้หนึ่งเป็นตู้ step up เนาะ ตู้แรกเนี่ยจะเป็นตู้ลิสกับไลอานะครับผมตู้ที่ 2 จะเป็นตู้ฟาน่าและก็เวตโต้นะฮะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาคุยนะครับผมเจาะลึกกัน 3 เหตุผลนะครับผมที่เราควรจะเปิดตู้นี้นะครับผมเพื่อหาไลอาเนาะก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าไลอาเนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับ เขาเป็น attacker นะฮะสีเขียวซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่า attacker สีเขียวเนี่ยโอ้ก่อนหน้านี้คือหายากมากนะครับผมแทบจะไม่มีเลยนะฮะไลอากับลิสนี่แหละจะเป็นตัวชูโรงสีเขียวนะครับผมที่ทำให้เราเล่นภายใน meta สีฟ้าได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังเหตุผลกันดีกว่านะครับว่าทำไมต้องเปิดตู้นี้นะฮะมากันที่เหตุผลข้อแรกเลยดีกว่านะครับ ไลอาเนี่ยจะเป็นตัวที่มี damage นะครับค่อนข้างสูงนะฮะเป็นตัว damage เดี่ยวตีบอสแรงมากนะครับ ทำไมถึงตีบอสแรงต้องบอกว่าไลอาเนี่ยเป็นตัวที่ skill ultimate นะครับจะสามารถตีนะครับความแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวน buff ที่เรามีนะฮะก็คือคูณตามจำนวน buff เลยยิ่งเรามี buff เยอะนะครับยิ่งทำ damage ได้เยอะตามไปด้วยนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันจะ combo กับ skill 2 skill 2ของไลอาเนี่ยจะทำการคัดลอก buff ของศัตรูนะครับผมมาทั้งหมด2 buff แต่ว่าถ้าเกิดว่าสมมุติคุณมีนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีการ์ดตัวละครของไลอาเนี่ยจะสามารถล้าง buff ออกจากศัตรูได้ด้วยนะครับเอาง่ายๆคือดูด buff เลยนะฮะถ้ามีการ์ดนี่คือดูด buff แต่ถ้าไม่มีการ์ดเนี่ยเราจะคัดลอกอย่างเดียวนะ buff ศัตรูยังอยู่นะครับซึ่งมันจะ combo กับ skill ultimate skill นะฮะ ยิ่งมี buff นะครับตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปเนี่ยจะมีโจมตีพิเศษด้วยนะครับโจมตีเสริมนะ 70% ของพลังโจมตีนะฮะแล้วก็ไม่พอนะครับอย่างที่บอกว่าความแรงเนี่ยมันจะทวีคูณตามจำนวน buff ที่เรามีเพื่อนๆลองคิดภาพออกนะครับผมถ้าเกิดว่าเราลง PVE อยู่เนี่ยโอ้โหแล้วเรามี buff จากคนนู้นคนนี้คนนั้นเยอะๆนะครับซึ่งผมเคยทำได้สูงสุดเนี่ยน่าจะเกือบ10 buff อ่ะมันตีแรงมากนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นในช่วงในหน้าปกคลิปเนาะผมตอนนี้ทำ damage ได้สูงสุดคือ 170,000นะครับจริงๆคิดว่าน่าจะไปไกลกว่านั้นได้อีกพอดีต้องรีบทำนะครับที่ไม่ได้รีบทำคลิปออกมาแนะนำนะครับก็เลยทำแค่นี้ไปก่อนนะฮะนี่ มันก็เลยสำคัญนะครับผมกับการลงคอนเทนต์ PVE โดยเฉพาะในอนาคตเนี่ยเราถ้าเกิดว่ามีบอสเข้ามานะครับผมเราก็จะสามารถใช้ตัวนี้เนี่ยในการตีบอสได้แบบอย่างแบบว่า อย่างไร้ทิฏฐิเลยนะฮะต้องบอกว่าในเซิร์ฟนอกนะครับผมเซิร์ฟญี่ปุ่นตอนนี้ก็ยังติด meta การตีบอสอยู่นะครับ PVE เนี่ยก็เป็น top tier อยู่นะสำหรับไลอาเปิดตอนนี้เนี่ยได้ใช้ใน PVP ด้วยนะครับแล้วอนาคตคุณก็ได้ใช้ใน PVE อีกเช่นกันนะครับผมไม่ต้องเสียเปล่าเลยนะสำหรับตัวนี้นะฮะแล้วก็ไลอาเนี่ยเวลาคุณปลด LR ได้นะครับมันจะมี skill ติดตัวด้วยนะครับที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยฟื้นฟูพลังชีวิต 15% ของเลือดเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาของ buff หนึ่งครั้งต่อ wave นะครับหมายความว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมี buff อยู่แล้วก็ buff หมดเวลาเนี่ยเพื่อนๆจะฟื้นเลือดมา 15% เลยนะฮะอันนี้ก็ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับใน PVE หรือว่า PVP ก็ตามนะครับค่อนข้างจะมีประโยชน์มากๆเหตุผลข้อที่2นะครับตัวไลอาเนี่ยเป็นตู้ Limited Edition นะครับผมซึ่งเอาจริงๆนะผมคิดว่านะฮะอาจจะไม่เข้าในตู้ทั่วไปนะครับก็คือตู้นี้เป็นตู้ Limited Edition อาจจะมาแค่เป็นครั้งคราวนะครับผมรอบนี้เนี่ยเปิดให้สุ่มกันใช่ไหมครับผมแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยก็อาจจะเอาตู้ออกไปแต่ว่าไม่ได้เพิ่มเข้าตู้นะฮะแล้วก็อาจจะต้องรอเวลานะครับสักระยะหนึ่งถึงจะมา rerun นะครับแล้วถ้าเกิดว่าสมมุติเพื่อนๆเนี่ยต้องการเปิดตัวจริงๆเนี่ยอาจจะหาตัวไม่ได้แล้ว แล้วก็พูดถึงในอีกกรณีนะครับถ้าเกิดว่าสมมุติ2ตัวนี้เนี่ยมันเข้าในตู้ปกติจริงอย่างเช่นเข้าในตู้ season จริงๆนะครับสมมุตินะว่ามันเข้านะครับเพราะมีบางคนเนี่ยบอกว่ามันเข้าตู้ season แต่ว่าอันนี้ผม ยังไม่แน่ใจนะครับผมเพราะว่าเราจะอ้างอิงตามญี่ปุ่นได้หรือเปล่าเนาะเพราะว่าเซิร์ฟเราเนี่ยมันเป็นเซิร์ฟ global นะครับแต่เดี๋ยวอาจจะต้องรอนะครับตู้หมดว่ามันจะเข้าตู้หรือเปล่าแต่คิดว่าไม่เข้านะครับสำหรับตัวตู้นี้มีไว้ก่อนดีกว่าแต่ต่อให้เข้าจริงๆเนี่ยผมก็มองว่าการที่คุณจะเปิดหาไลอานะครับผมในตู้แบบตู้หลุด rate อะโอกาสมันยากกว่าคุณมาเปิดตู้ rate up ครับ คือถ้าเกิดคุณเล่นเกมแนวนี้น่าจะเข้าใจเป็นอย่างดีนะการหลุด rate เนี่ยยากแล้วนะครับผมแต่ว่าการหลุด rate แล้วให้ได้ตัวที่ต้องการเนี่ยยากกว่านะครับทางที่ดีเนี่ยถ้าคุณอยากได้ตัวนี้คุณต้องเปิดมาก่อนนะครับผมตอนที่มัน rate up นะซึ่งต้องบอกว่า rate มันไม่ได้แย่นะครับผม <laughs> ผมได้เปิดใน live stream แล้วเดี๋ยวย้อนกลับไปดูได้นะค่อนข้าง rate ค่อนข้างดีเลยนะครับผมสำหรับใครที่เปิดได้ไลอาภายในกี่โลกี่โลเนี่ยสามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะจะได้เป็นแนวทางเพื่อนๆนะครับมากันที่ข้อสุดท้ายดีกว่านะครับสำหรับตัวไลอาแล้วเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวที่ มีคนแทนที่ได้ยากครับผมเพราะเนื่องจากตัว skill ของเขาเนี่ยมันจะเป็นเฉพาะตัวเลยครับมันไม่มีใครที่แบบว่าดูด buff ได้แบบเขาไม่มีใครที่แบบว่าความแรงในการโจมตีเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวน buff นึกออกไหม มันแทบจะไม่มีคนแบบแทนที่เขาได้เลยนะครับในคอนเทนต์ PVE นะฮะผมมองว่าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างเก่งมากๆแล้วเพื่อนๆเนี่ยควรจะเปิดเป็นอย่างมากเลยเนาะถ้าเกิดว่า งบเพื่อนๆมีสักนิดนึงนะครับผมแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับผมว่าสำหรับสายฟรีหรือสายเติมน้อยแล้วเนี่ยจริงๆเนี่ยถามว่าเปิดได้ไหมตู้นี้ผมมองว่าจริงๆเปิดได้นะครับแต่ว่า แนะนำว่าให้เปิดแบบว่าพอประมาณก็พอนะอย่างเช่นอาจจะเปิดแค่ประมาณ 30-50 โรนะครับผมในการเปิดเพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยต่อให้ไม่มีตัวนี้นะครับผมตัวไลอาเนี่ยถามว่ายังตีบอสได้ไหมก็ยังได้อยู่ดีนะครับแต่ว่า damage คุณอาจจะไม่ว้าวซ่านึกออกไหมอาจจะไม่ดีเท่าตัวนี้นะฮะ เพราะว่าต้องเข้าใจก่อนว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะมีตัวเด็ดๆนะครับผมอย่างเช่นโนเอลกับจูเลียตมาด้วยซึ่ง2ตัวนั้นเนี่ยคือมันเป็น meta เลยนะครับผมซึ่งเก่งมากๆทั้งคู่เลย สำหรับสายฟรีนะครับผมแนะนำว่าอาจจะแบบว่าลองพิจารณาดูนะถ้าเกิดเราไม่ได้แบบไปเล่นสาย PVE จริงๆเนี่ยหรือว่าคุณเป็นแบบอีกสายหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับผมอาจจะข้ามก็ได้เพื่อไปรอ2ตัวนั้นนะถ้าเกิดว่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นสายงบน้อยหรือว่าเติมเยอะนี่คือเปิดโดยไม่ต้องลังเลเลยครับตัวนี้เก่งมากๆเลยนะครับผม สุดท้ายนะครับผมขอแถมเป็น comp นะครับผมทีมเขียวนะปัจจุบันของผมนะ ก็จะมีตัวราเดสนะครับเป็นแท้งของเกมนี้นะครับทีมแท้งทีมเขียวนะ แล้วก็มิโมซ่าเป็น healer นะครับแล้วก็ผมใส่เป็น2 attacker นะครับ ก็คือลิสกับตัวไลอานะครับในการทำทีมเขียวล้วนนะครับตอนนี้นะทีมผมจะประมาณนี้เพราะว่าลิสกับไลอาเนี่ยเวลาเขาแบบว่าใช้ skill ประสานเนี่ยคือมันแรงมากๆเลยนะครับผม2คนนี้คือว้าวซ่าจริงๆนะฮะ แล้วก็การอัพ skill ของไลอาสำหรับการอัพ skill ของไลอาเนี่ยจริงๆผมมองว่า ulti นะครับ ulti เนี่ยได้ใช้ยาวๆแน่ๆคิดว่านับ ulti นำไปเลยนะครับผมส่วน skill 1ถามว่าแรงไหม skill 1แรงนะครับผมแต่ว่ามัน เรียกว่าอะไรนะมันเป็น skill หมู่ครับอาจจะไม่แรงเหมือน skill ulti แต่ว่ามันก็ใช้งานได้ดีเหมือนกันนะสามารถเคลียร์มอนหมู่ได้นะครับแล้วก็ skill เดี่ยวของมันนะครับ skill 1ของเขาเนี่ยก็ถ้าเกิดตัวเองได้รับ buff เนี่ยจะมีการโจมตีเสริมด้วยนะครับคล้ายๆกับ skill ulti แต่ว่า ulti เนี่ยจะคำนวณตามจำนวน buff ด้วยแต่ตัว skill 1จะไม่มีเนาะ skill 2ดูด buff นะครับผมไอ้นี้อัพหรือไม่อัพก็ได้นะเป็นอีก skill หนึ่งที่ทำ damage ได้แต่ไม่แรงเท่า ulti นะครับส่วนตัวมองว่า skill นี้เอาไว้แค่ดูดเฉยๆก็ได้แล้วก็เราอัพ ulti นำนะครับสำหรับตัวไลอา แล้วก็แถมอีกนิดนึงก็คือ ผมมองว่าการ์ด skill ของไลอาถ้าเพื่อนๆไม่ได้ซีเรียสมากนะครับผมอาจจะเอาไว้แค่อันนึงก็ได้นะครับเผื่อ ได้ใช้ในบางกรณีนะฮะอย่างเช่นเราเจอบอสที่มันมีเขาเรียกว่ามี buff ที่แบบเก่งๆเนาะอย่างเช่นในอนาคตเนี่ยสมมุติมันมีบอสตัวไหนหรือ monster ตัวไหนเนี่ยมันมีแบบ buff พลังโจมตีแบบเวอร์ๆหรือว่าพลังการป้องกันเวอร์ๆเลยเนี่ยเราจะใช้ตัวนี้นะครับผมในการลบ buff นะฮะเห็นไหมถ้าเกิดคุณมี skill เนี่ยคุณจะสามารถล้าง buff ด้วยแล้วก็ดูดออกมาให้เราได้ด้วยนะครับนี่ก็จะมีประโยชน์มากๆแต่เอาจริงนะครับไม่ต้องใช้ก็ยังได้เลยเพราะตัวอื่นมันก็อาจจะมีล้าง buff เหมือนกันนะครับสำหรับตัวไลอาเนี่ยคุณอาจจะใส่เป็น damage เลยนะครับอย่างเช่น ถ้าเซิร์ฟเราก็จะเป็นอันนี้เลยนะฮะก็เป็นของยามิแดง ซึ่งยามิแดงเนี่ยจะเพิ่ม crit rate สูงสุดคือ5 stack 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้จริงๆผมว่าพอใช้ได้เลยนะครับสำหรับอันนี้เนี่ย ดูดีเลยทีเดียวนะครับก็คุณก็สามารถใช้ตัวยามิแดงก็ได้ หรือว่าจะเป็น damage อันอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวไลอาร์เป็น damage นะถ้าหาไม่ได้จริงๆเนี่ยคุณก็สามารถใช้การ์ดใบนี้ที่แถมมาฟรีจากต้นเกมได้เลย ตรงนี้ก็จะเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดอีก 10% นะครับ ก็ใช้งานได้เช่นกันนะครับ อันนี้ใช้ในกรณีบางเคสจริงๆนะฮะแต่ว่าถ้าอยาก boost damage เนี่ยต้องใส่เป็นการ์ด damage นะครับ ส่วนเรื่องการปลดดาว ซึ่งเรื่องการปลดดาวเนี่ยถามว่าจำเป็นขนาดนั้นไหมเนี่ยผมมองว่า คือการปลดดาวเนี่ยตอนดาว 2 ของเขานะครับเวลาสิ้นสุดระยะเวลา buff นะฮะมันจะเพิ่มพลังโจมตีให้เราอีก 2.5% คูณ 3 นะครับมันเพิ่มประมาณ 7.5% นะครับตรงนี้ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ครับผมแต่ว่า ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับไม่มีก็ไม่เป็นไรเราอาจจะตีเบากว่าคนที่อัพดาวนะครับก็เป็นเรื่องปกติเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอัพไปสูงสุดเนี่ยมันจะ 5% 3 stack ก็คือ 15% นะครับคือ 2 เท่าของ 7.5 นะฮะแต่อันนี้แล้วแต่งบประมาณนะบางคนก็อาจจะไม่ปลดดาวก็ยังเล่นได้ปกติเลยนะครับสำหรับตรงนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าเกมนี้หลายๆตัวเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องปลดดาวเพื่อให้ทำให้แบบตัวมันเก่งนะครับส่วนใหญ่เนี่ยตัวละครหรือว่า skill เนี่ยมันใช้งานได้มากอยู่แล้วนะครับก็ไม่ได้จำเป็นต้องปลดดาวขนาดนั้นเนาะ แต่ว่า rate เกมนี้ดีจริงๆนะเพื่อน200 โลเนี่ยผมว่าเผลอๆออกแบบโอ้เป็น 10-20 ทองกันนะครับส่วนใหญ่นะไม่มีหรอก 1-2 ทองอ่ะน้อยมากเลยนะครับหรือว่าใครมีประสบการณ์ที่ดีกับเรื่องกาชาเนี่ยคอมเมนต์ได้นะหรือว่าใครที่เป็ดเอ้ยพี่ไหนพี่บอกว่าออกเยอะวะไม่เห็นออกเลยตัวทองเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมว่าใครจะเกลือหรือว่าใครจะดวงดีบ้างนะครับ สำหรับคลิปแนะนำ3เหตุผลที่ควรจะเปิดไลอาร์ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็บอกเลยว่าตัวมันสุดโต่งจริงๆนะครับแล้วก็ใช้ยาวยันตอนนี้แล้วก็อนาคตเลยนะฮะบอกเลยเปิดตัวนี้คุ้มแน่นอนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมใครยังไม่กดไลค์กด Subscribe เนี่ยอย่าลืมกดด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับเพื่อนๆขอบคุณมากๆครับผมสวัสดีครับ
すぐに片付けさせてもらうとする。